สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความรู้สึกหลังเล่นเกม Infinity Strash The Dragon Quest Adventure of Dai จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Infinity Strash Dragon Quest The Adventure of Dai คือเกม Action RPG สไตล์อนิเมะที่ใครเป็นแฟน Dragon Quest หรือแฟนอนิเมะ Adventure of Dai แล้วก็เรียกได้ว่าคงตั้งตารอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อ ผมได้เล่นมาแล้วจึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังครับ ตัวเกมไม่ได้เป็น Open World นะครับ ใครที่คาดหวังเนี่ยอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แต่ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนไดเนี่ยคงจะชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่ามี story มีเนื้อเรื่องที่ทำให้แฟนการ์ตูนเนี่ยฟินอย่างแน่นอน ตัวเกมค่อนข้าง play safe นะครับ ไม่ได้มีความยากแล้วก็ไม่ได้มีความง่ายจนเกินไปนะครับ ให้คุณผู้ชมนึกถึง Dragon Quest Hero นะครับ มันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าจะมีการปรับในระบบการต่อสู้การผจญภัยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นเน้นเป็นแอคชั่นประมาณนั้นเลย สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบในตัวเกมนะครับ ก็คือบรรยากาศเนี่ยมีความเป็นแอนิเมะนะครับ ใครที่เป็นติ่งไดเนี่ยบอกเลยว่าชอบแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นแอคชั่นที่สามารถปรับเปลี่ยนปาร์ตี้ได้เยอะนะครับ จุดนี้ค่อนข้างดีนะครับ มีระบบใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้เกมเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะค่อนข้างมีความเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนักนะครับ เพราะว่าจะมีอะไรให้สำรวจไม่ค่อยเยอะนะครับ การต่อสู้เนี่ยก็จะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ จะมีการต่อสู้แบบเดิมๆซ้ำซากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นเนื้อเรื่องที่กินเวลาค่อนข้างเยอะ แต่การเล่าเรื่องของมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนก็เข้าใจได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะทำให้แฟนไดเนี่ยฟินไปด้วยนะครับ ตัวเกมมันมีความสนุกในแบบของมันนะครับ ก็คือความสนุกในแบบที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เล่นเพลินๆได้นะครับ ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้แนะนำแฟน Dragon Quest ทุกคนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเกมที่เสียงแตกพอสมควรเลยนะครับ เพราะมีทั้งชอบและไม่ชอบ ในจุดนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะครับ ว่าคุณผู้ชมจะชอบจุดไหนนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อด้อยผสมกันไป ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันเป็นเกมแอคชั่นที่ค่อนข้างสนุกนะครับ ถึงจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ว้าวมากนะครับ แต่ว่าเล่นเอาสนุกเล่นเอามันนะครับ กับเนื้อเรื่องแล้วก็แฟนการ์ตูนได้ฟินเนี่ย ผมว่าจุดนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับและในส่วนข้อเสียของเกมนี้เนี่ยผมแค่คาดหวังอยากให้ซีรีส์นี้เนี่ยมีการพัฒนาในอนาคตนะครับ ก็อยากให้ทั้งผู้เล่นนะครับได้รับความสนุกได้เห็นการพัฒนาของซีรีส์นี้จริงๆในอนาคตอีกด้วย มาถึงจุดนี้ผมอาจจะแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่นะครับว่าสามารถสัมผัสกับเกมนี้ได้ไม่ยากนะครับ แต่สำหรับแฟนๆเกม Dragon Quest เองเนี่ยอาจจะมีเสียงแตกพอสมควรนะครับ ก็ อยู่ที่รสนิยมและอยู่ที่ความชอบของส่วนตัวบุคคลนั่นเอง สรุปโดยรวมนะครับ Infinity Strash Dragon Quest The Adventure of Dai นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกแบบ Play Safe นะครับ ไม่ได้มีข้อดีมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้มีข้อเสียมากเกินไปนะครับ ทุกอย่างก็ผสมผสานรวมมาเป็นเกม Action RPG ในแบบที่ทำให้เราเล่นสนุกเพลินๆได้ครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ